สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พศสองห้าหกสี่ นะคะ ไม่ทราบว่างวดที่ผ่านมา เอฟ ซี ท่านใดพอจะโชคดีกันบ้างไหมคะ ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่โชคดีนะคะ แล้วก็เสียใจกับท่านที่ยังไม่ถูกด้วยนะคะ งวดนี้ก็จะสู้ๆไปด้วยกันใหม่นะคะ ท่านผู้ชมสำหรับตัวแอดเองก็ไม่โชคดีนะคะ ก็หายไปหนึ่งวันนะคะ ท่านผู้ชมมัวแต่ไปทำใจอยู่นะคะ วันนี้ก็พร้อมที่จะลุยต่อแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ใครโชคดีก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปที่แอดนำเสนอก็เข้าอยู่ประมาณ สองสาม คลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจากที่ไหนกันบ้างที่เข้านะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจากที่ไหนบ้างที่เข้านะคะ ก็ตัวเลขที่นำเสนอก็มีจากของคุณลุงแฟนป้าหยัดนะคะ ของคุณลุงแฟนป้าหยัดให้มาหนึ่งสามกับเจ็ดสามศูนย์นะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดตัดเล่นก็คงจะโชคดีนะคะ แต่ว่าแอดก็จดไว้แล้วค่ะ ท่านผู้ชมจดไว้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด แอดก็เลยตัดทิ้งไปค่ะ ก็เลยไม่โชคดีนะคะ ท่านผู้ชม อีกอย่างก็ไม่ค่อยชอบด้วยนะคะ ก็เลยไม่ไม่ได้ซื้อนะคะ ก็เลยพลาดไปค่ะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูต่อจากพี่สมนะคะ พี่สมคนบุรีรัมย์นะคะ ให้มาเป็นงวดแรกนะคะ ท่านผู้ชม คุณพี่ก็ฝันได้แม่นมากนะคะ ถ้าใครได้เสียงโชคเสียงลาภกับพี่สมก็คงจะโชคดีกันนะคะ คุณพี่ก็โชคดีนะคะ หลังจากหวยออกคุณพี่ก็โทรมาหาแอดนะคะ โทรมาถามว่าแอดโชคดีหรือไม่นะคะ ท่านผู้ชมแอดก็ไม่โชคดีนะคะ ก็อีกอย่างก็ไม่ค่อยชอบก็เลยไม่ไม่ซื้อนะคะ ตัวเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ เลขฝันพี่สมให้มามีศูนย์เจ็ดนะคะ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะ แล้วก็ถ้าจับสามตัวก็มีศูนย์เจ็ดแปดนะคะ ตัวเลขก็เข้าเจ็ดศูนย์เต็มๆนะคะ ท่านผู้ชม คุณพี่ให้มาหางเดียวนะคะ แต่ว่าคุณพี่บอกว่าถ้าจับสามตัวก็ศูนย์เจ็ดแปดนะคะ แต่ก็เข้าเจ็ดศูนย์นะคะ ท่านผู้ชมแม่นมากนะคะ ให้มางวดแรกก็เข้าเลยค่ะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้แอดก็จะตามต่อให้นะคะ แล้วก็ตัวเลขของป้าหยัดก็ไม่เข้านะคะป้าหยัดให้หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าเก้าห้าแล้วก็ ตัวไหนอีกตัว หนึ่งเก้าค่ะหนึ่งเก้าแต่ว่า หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งก็แอดก็ไม่ได้ ตัดด้วยนะคะเพราะว่าถ้าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันก็ ก็ไม่ได้ตีแบบนั้นนะคะท่านผู้ชมก็ให้แบบตรงๆนะคะก็เลยไม่โชคดีค่ะ แล้วก็ เลขธูปของแอดนะคะท่านผู้ชมซึ่งแอดก็จุดเองนะคะ เมื่อวันพระใหญ่ที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมแอดจุดได้ เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าแอดไม่ได้นำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะคะวันนี้แอดก็จะมานำเสนอเลขธูปเสี่ยงทาย ในคืนวันพระคืนเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดก็จะนำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็พลาดไปแล้วนะคะแอดจุดได้ เก้าศูนย์เจ็ดนะคะตัวเลขก็ออกเจ็ดศูนย์นะคะก็ถือว่าเข้านะคะแต่ว่าแอดก็ไม่ได้นำเสนอนะคะท่านผู้ชมงวดนี้แอดก็เลยลองนำเสนอดูนะคะเพราะว่าจุดได้แล้วสามตัวนะคะ เอาไปไหนไปไหนสุริยาโอ้ยสุริยาอยากมาเข้ากล้องด้วย <laughs> อ๋อ เดี๋ยว ก็เดี๋ยวแอดจะตามให้นะคะท่านผู้ชมสำหรับ ความฝันแม่นๆแล้วก็จากสูตรโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ๋อ เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดู มาดูเลขธูปเสี่ยงทายก่อนนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า โอ้ยก็จุดได้แม่นจริงๆค่ะท่านผู้ชมแอดก็ไม่ยอมซื้อเนาะเสียดายค่ะ เสียดายเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดค่ะท่านผู้ชมพลาดไปจนได้นะคะงวดนี้กลัวว่า เอฟ ซี จะพลาดก็เลยนำเสนอนะคะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขธูปเสี่ยงทายพร้อมกันเลยนะคะตามแอดมาเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาดูตัวเลขธูปเสี่ยงทายนะคะซึ่งงวดก่อนแอดก็ได้จุดไว้ในคืนวันพระใหญ่นะคะ ก็จุดได้เก้าศูนย์เจ็ดนะคะท่านผู้ชมคะแต่ว่า แอดไม่ได้นำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะเพราะว่า แอดไม่ค่อยชอบตัวนี้นะคะท่านผู้ชมแล้วก็คิดว่า คิดว่าน่าจะไม่มานะคะแต่ที่ไหนได้ค่ะท่านผู้ชมกลับกลายเป็นว่า ตัวเลขธูปเสี่ยงทายที่แอดจุดไว้ก็เข้าเจ็ดศูนย์เต็มๆนะคะ ก็เลยพลาดไปนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะคะพลาดจริงๆนะคะ งวดนี้แอดก็เลยลองขอดูใหม่นะคะซึ่งเมื่อคืนก็เป็นคืนวันพระนะคะ แอดก็ได้จุดธูปเสี่ยงทายทิ้งเอาไว้นะคะท่านผู้ชมตอนที่จุดก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่า ดึกแล้วค่ะท่านผู้ชมแอดก็ลุก ลุกขึ้นไปจุดนะคะนึก พอนึกถึงได้แอดก็ลุกขึ้นไปจุดทิ้งไว้นะคะค่อยมาดูตอนเช้านะคะ ก็พอตอนเช้ามาดูก็เห็นตัวเลขสามตัวเหมือนกันนะคะ ในงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะแอดจุดได้หนึ่งศูนย์สี่นะคะ แอดจุดได้หนึ่งศูนย์สี่หรือไม่ก็ เอ๊ะเลขศูนย์คล้ายๆเลขเก้าเหมือนกันนะคะ หรือไม่ก็หนึ่งเก้าสี่ก็ได้นะคะท่านผู้ชมแล้วแต่เราจะ มองว่าจะเป็นตัวไหนนะคะมองเห็นตัวไหนนะคะ แต่ที่ชัดที่สุดก็น่าจะเป็นหนึ่งศูนย์สี่นะคะ <coughs> เพราะว่าศูนย์ฝั่งนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ ตัดเล่นได้มีหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วก็สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะ เพราะว่างวดก่อนก็เข้าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะ งวดนี้ก็ไม่แน่นะคะท่านผู้ชมสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะก็ รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะท่านผู้ชมเผื่อว่า เลขธูปเสี่ยงทายในคืนวันพระ จะเป็นตัวเลขที่มีโชค ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมใครจะไปรู้นะคะ เพราะว่างวดก่อนก็พลาดไปแล้วนะคะท่านผู้ชม งวดก่อนพลาดจริงๆนะคะ หลักฐานก็ยังอยู่นะคะท่านผู้ชมที่เอสที่เอสจุดได้ในงวดก่อนนะคะ เก้าศูนย์เจ็ดยังอยู่นะคะ โอ้ยน่าเสียดายมากๆค่ะท่านผู้ชมเอฟก็ไม่ค่อยชอบตัวนี้นะคะ ทีแรกก็จดไว้แล้วศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ว่าจะนำไปเสี่ยงโชคนะคะ แต่เอฟก็ตัดทิ้งไปนะคะท่านผู้ชมก็เลยไม่โชคดีนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ ก็แล้วแต่บุญวาสนานะคะท่านผู้ชม แต่แอดก็ได้แต่ภาวนาขอให้เลขธูปเสี่ยงทายในวันนี้ เป็นตัวเลขที่มีโชคสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสาธุค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะคะขายโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ